ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชม ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ EP นี้ก็มาพบกันอีกเช่นเดิมนะครับ กับคนเลี้ยงหมู ซึ่งวันนี้ผมจะมาอัปเดต เกี่ยวกับหมู รุ่นที่เพิ่งเริ่มกินอาหารลดต้นทุนนะครับ ก็เริ่มบริโภคมาตั้งแต่วันที่ 25 แล้วนะครับ หลังจากให้อาหารเม็ดสำเร็จรูป เบอร์ 1ตกตัวละ1กระสอบเบอร์ 2ตกตัว1กระสอบนะครับ คืออาหารเม็ดล้วนๆหมดไปตัวละ2กระสอบ ตั้งแต่วันที่ 25 ที่ผ่านมาของเดือนที่แล้วนะครับ และทีนี้ผมก็มาลดต้นทุนด้วยการใช้ อาหารเสริม เป็นประเภทมันหมักยีสต์ ที่ต้องมาผสมกับอาหารเม็ดสำเร็จรูป โดยอัตราส่วนที่ผมผสมก็จะอยู่ประมาณ มันหมักยีสต์2กระสอบต่ออาหาร1กระสอบ นะครับก็เพิ่งหมดไป อาหาร ก็ 3-4 กระสอบนะครับ4กระสอบ เรามาดูกันว่ามันความคืบหน้าเป็นยังไงบ้าง คือต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับไม่อิงหลักวิชาการใดๆทั้งสิ้น และก็ไม่กล้าละลาบละล้วงนะครับกับ นักวิชาการ ในด้านสัตศาสตร์นะครับ ว่ามันจะได้รับ สารอาหารอย่างพอเพียงหรือเปล่า แต่เท่าที่ผมมีประสบการณ์เท่าที่ผมเลี้ยงมา โดยการใช้อาหารสูตรนี้ โดยการเลี้ยงสูตรนี้ก็ พอประมาณแล้วครับจะ2 ปีเข้าไปแล้ว หลังจากที่ ราคาหมู เริ่มลง ก็เป็นหนทางหนึ่งนะครับ ที่จะอยากจะมาแชร์ สำหรับใครที่เลี้ยงหมูอยู่ โดยที่ยังไม่อยากจะเลิกเลี้ยงนะครับก็หันมา ใช้ได้นะครับ ลองไปสืบค้นดู ในหลายๆเจ้าในหลายๆสำนักนะครับสำหรับบางท่าน ถ้าที่ผมรู้ผมทราบข่าวมาบางท่านก็ให้กินแต่มันหมักยีสต์อย่างเดียวก็มีนะครับแต่ก็เป็นหมูที่ ตัวโตกว่านี้หน่อย ครับ แต่นี้ผมก็ยังผสมอาหารเม็ดสำเร็จรูปในเบอร์ 2อยู่ สำหรับสูตรก็ไม่มีสูตรตายตัวหรอกครับ ก็ขึ้นอยู่กับคอกกับเล้าของใครของมัน ซึ่งปกติถ้าให้อาหารเม็ดสำเร็จรูปล้วนๆนั้นเนี่ย จำนวน8ตัวในคอกนี้นะครับ ก็จะบริโภคอยู่ประมาณวันละ1กระสอบนะครับ คือกินจุกมากนะ บริโภคจุกมาก กระสอบหนึ่งก็500กว่าเกือบ600ตีซะว่าวันละ500-600นะครับ แต่พอเรามาลดต้นทุนด้วยการใช้วิธีผสม มันก็จะลดลงมาได้วันละ100กว่าบาทนะครับ200กว่าบาท มันก็พอจะอยู่ได้นะครับสำหรับคนที่เลี้ยงแบบบ้านๆอย่างเรานะครับ ไม่พูดถึงคนที่เลี้ยงแบบอีแวบแบบที่รับจ้างเลี้ยงนะครับเพราะว่าอาหารเราไม่ได้ออก นั่นก็คือท่านไม่ได้ออกค่าอาหารแต่ท่านก็จะมีค่าใช้จ่ายในการบำรุง รักษาดูแลฟาร์ม ซึ่งก็เป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดนั่นแหละครับ แต่อย่างเราท่านนั้น ผมก็เห็นทางออกอยู่ อย่างเดียวก็คือลดต้นทุนนะครับ ลดต้นทุนไม่ว่าจะเป็นวิธีการใด แต่ข้อสำคัญหลักใหญ่ ลดต้นทุนอย่างเดียวยังไม่พอนะครับต้องมาบริหารจัดการต้องมาดูแลหมูด้วยว่า เราต้องคอยสังเกตนะครับ ว่าหมูเราบริโภคได้ดีไหม มันจะมีผลข้างเคียงหรือเปล่า มันมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกเยอะนะครับ เรื่องอย่างว่านี้ต้องไปพิสูจน์เอง ต้องทำเองนะครับลงมือทำเองถึงจะได้รู้นะครับ การที่จะมาเล่ามา บรรยายให้กันฟังนั้นมัน ก็ไม่ครบนะครับ ก็เอาเป็นหลักการคร่าวๆก็ยังเคยมีนะครับบางท่านบาง FC บางท่านก็ถามว่ามันจะไม่ผอมเหรอ ก็ดูเอานะครับผอมหรือไม่ผอม ซึ่งบางท่านก็กังวลว่า มันจะไม่ขี้ไหลเหรอ ซึ่งปกติธรรมชาติของยีสต์ที่เราหมักเนี่ยครับ ลองไปชิมดู มันจะมีรสชาติออกเปรี้ยวๆนะครับ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับแต่จะให้ขี้ไหลแบบท้องเสียไม่เป็นนะครับ หรือจะเป็นก็เป็นบางตัว วิธีทางแก้ผมก็ไม่ได้ยากผมก็ใช้แบบโบราณโยนตำราทิ้งแล้วก็ใช้แบบโบราณ ก็คือ ถ้ามันขี้เหลวจนเกินไปก็ปลายข้าวครับผสมเข้าไป มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าถามว่ามันเปลืองไหม ถ้ายังต้องซื้อมันหมักยีสต์อยู่เนี่ย ผมว่ามันก็ยังเปลืองอยู่นะครับ เพราะว่าเท่าที่ทราบก็จะมีการขายกันอยู่ที่ราคากระสอบละ 70-80 บาทใช่ไหมครับ แต่นี่ผมจะซื้อมาทำเองหมักเองนะครับ โดยปรับปรุงสูตรของตัวเองใช้ มันก็จะลดต้นทุนไปได้ครึ่งต่อครึ่งนะครับ ครึ่งต่อครึ่งเลยทีเดียว หมายถึงว่ากระสอบนึงเนี่ย ถ้าเราซื้อเขา80 บาท เราทำเอง รวมค่าแรงรวมค่าเหนื่อยแล้วก็ จะอยู่ประมาณตกอยู่ประมาณกระสอบละ40 บาทนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้จ้างใครเลยก็30-35 บาทนะครับ แล้วก็เราก็ไม่ได้ใส่แค่30 กิโลเราก็ใส่35 กิโลบ้าง40 กิโลบ้างก็แล้วแต่นะครับ วันนี้ก็เลย นำมาเล่าสู่ฟังนำมาเล่าให้ฟังนะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาวิธีในการลดต้นทุน ซึ่งหมูรุ่นนี้ก็งบประมาณก็อยู่ที่ 1,500 กว่าบาท 1,500 600 บาทนะครับณขณะนี้นะครับ ก็คือรวมทั้งอาหารเบอร์1เบอร์2นั่นแหละครับ แต่อีกสักพัก สักระยะผมก็จะลดลงมาอีกก็หมายถึงผมจะผสม สูตรที่3ต่อ1 3ต่อ1แล้วก็จะไปเพิ่ม ใช้อาหารยี่ห้อเดิมแต่ไป เพิ่มเบอร์ หมายถึงว่าเบอร์2เปลี่ยนจากเบอร์2มาเป็นเบอร์3มันก็จะได้ลดต้นทุนลงไปอีกนะครับ ก็ต้องช่วยๆกันนะครับสำหรับคนเลี้ยงหมูแชร์กัน นี่ก็คือประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ อย่าคิดอะไรมากมาย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณนะครับที่ทุกท่านเข้ามาติดตามแล้วก็รับชม ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้โดยการกดไลค์กดแชร์นะครับ เอาไว้โอกาสหน้าผมก็จะมา พบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ